คือจองเนี่ยรถผมยังไม่ได้โอนเล่ม
อ่าอธิบายแม่หน่อย
ผมต้องอธิบายให้แม่ก่อนอ่าอย่างผมเนี่ยแม่ซื้อสดอ่ะเพื่อความสบายใจของแม่ใช่ไหมแม่อาจจะกังวลเฮ้ยอ้าวแล้วถ้ากูจ่ายเงินไปแล้วกูจะได้เล่มหรือเปล่าถูกไหมแม่วันนี้แม่มัดจำไปเลย แม่มัดจำ ผมโอนเล่มให้แม่เรียบร้อย วันที่แม่เอาส่วนต่างมาจ่ายอ่ะส่วนที่เหลือแม่รับเล่มพร้อมรับรถรับรถพร้อมรับเล่มไปเลยอ่าเป็นไงง่ายไหมอ่าไม่ต้องกังวล แต่อย่างที่บอกถ้าแม่มัดจำผมผมไปโอนมาปุ๊บค่าโอนเผลอแพงกว่าอีกสมมติแม่บอกเอ้ยอุ้ยแม่ไม่เอาแล้วนะอย่างเงี้ยผมก็หนึ่งรถกลายเป็นสองมือเสียเล่มสองเสียเวลาด้วยอ่าผมต้องคุยกับแม่ให้ชัดเจนเพราะผมคุยกับพี่ให้ชัดเจนแล้วว่าถ้าเอาวันที่แม่มารับผมโอนเล่มให้เรียบร้อยแม่ได้เล่มกลับบ้านอ่าสองคุยกับผมตรงๆว่าเงินจะได้อีกทีรถเนี่ยราคาเนี่ยเดี๋ยวให้แม่ดูก่อนค่าโอนเนี่ยต้องมีประมาณ ผมมาออกให้ ผมก็ขายถูกกว่าที่อื่นที่อื่นเขาขายกันอะแพงกว่าผมเขาขายกัน พี่เขาดูมาหลายที่แล้วเอาผมช่วยไปแล้วกันถือว่าเอารถไปทำมาหากินอ่า